สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมีพระกุหลวงพ่อเดิมนะครับ กุหลวงหลวงพ่อเดิมนะครับ กุวัดพนมรอกนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้นะครับได้บูชามาห้าองค์นะครับ พี่นะเดินทางไปบูชาที่วัดมาเลยครับห้าองค์นะครับ พี่นะครับ แท้ทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ พี่นะครับ มีมาแบ่งปันพี่ๆนะครับสองพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ อ่าองค์แรกนะครับ เป็นพิมพ์นี้เลยนะครับ พี่นะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานสูงนะครับ พี่นะพิมพ์ฐานสูงนะครับ องค์นี้นะครับ อ่าแล้วก็ส่วนด้านล่างสามองค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ฐานกลางนะครับ เป็นพิมพ์ฐานกลางนะครับ มีคราบกุนะครับนี่ครับ พระเนี่ยอยู่ใต้พระอุโบสถนะครับ พระกุนะครับ อยู่ใต้พระอุโบสถวัดพนมรอกนะครับ พี่นะหลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้นะครับ บรรจุไว้นะครับ ในโบสถ์นะครับ นี่องค์นี้มีคราบทองด้วยนะครับ นี่เป็นทองนะครับ เนี่ยนะครับ มีคราบทองด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มองค์แรกนะครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ นี่เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ พระเนี่ยสร้างนะครับ ในยุคของหลวงพ่อเดิมนะครับ แท้ทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ เดี๋ยวมาดูประวัตินิดนึงนะครับ วัดพนมรอกนะครับ ตั้งเมื่อปีพศนะครับสองสี่สามห้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพศสองสี่สามห้านะครับ ที่ตั้งวัดนะครับ แล้วก็หลวงพ่อวิเชียรคนตั้งวัดนะครับ มรณภาพในพศสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ประมาณนี้เลยครับพี่นะ ผมก็อ่านไม่ค่อยเก่งนะครับ พี่นะครับ อ่านี่ครับ แต่ว่าทันหลวงพ่อเดิมแน่นอนครับพี่นะ ทันหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมสร้างนะครับ มีกลุ่มเล่นหากันสากลนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ องค์นี้ครับเป็นองค์หมายเลขหนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ องค์นี้น้ำนะครับ น้ำทองขึ้นเลยนะครับ พี่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆนะครับ พี่ๆนะครับ มีมาแบ่งปันนะครับ สององค์นะครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงเนี่ยมีสององค์นะครับ นี่ครับ พระแท้นะครับ พระแท้ทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ พี่นะครับ สนใจก็ทักสอบถามราคาเข้ามาได้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ นี่ครับ อ่า สนใจทักเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับ นี่ครับ แท้ทันหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ เป็นพระที่น่าใช้มากเลยครับพี่นะ นี่นะครับ สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์แรกนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่ครับ องค์ที่สองเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ดูครับ มีคราบกุนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมสวยๆนะครับ นี่ครับ เป็นพระ อยู่ใต้ อุโบสถวัดพนมรอกนะครับนะ นี่ครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกครับพี่นะ สวยมากครับองค์นี้ครับสวยมากครับ นี่ครับองค์ที่สองนะครับต่อมาองค์ล่างนี้เป็นพิมพ์ ฐานกลางนะครับเป็นพิมพ์ฐานกลางนะครับ นี่ครับ แบ่งปันสามองค์นะครับพิมพ์ฐานกลางนะครับ นี่ครับฐานกลางก็จะมีคราบเบ้าคราบกุคราบดินอยู่ในกุเลยนะครับ อ่านี่ครับ หลวงพ่อเดิมกุแตกวัดพนมรอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับเห็นไหมมีน้ำทองเลยเห็นไหมครับ นี่เป็นกระแสทองคำนะครับ นี่ครับ มีคราบดินคราบกุอยู่ในโบสถ์เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ มีคราบกุนะครับวัดพนมรอกหลวงพ่อเดิมปลุกเสกแท้ทันนะครับ ทันหลวงพ่อเดิมนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ สวยมากครับเดิมๆมีคราบเบ้าคราบกุเลยนะครับ นี่ครับ คราบดินคราบกุนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ อ่านี่ครับ นี่นะครับเป็นคราบดินกุนะครับในอุโบสถวัดพนมรอกนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ดูครับโอ้โหดูครับพี่ๆนะ นี่เป็นกระแสทองคำนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเดิมที่แท้ทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกจริงๆนะครับ นี่ครับ เป็นพระที่สร้างแท้ทันหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดพนมรอกนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ สวยมากนะครับผมบอกเลยว่าครับพี่ว่าวันนี้มีมาให้พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ย ห้าองค์นะครับพี่นะห้าองค์นะครับ นี่ครับห้าองค์นะครับ นี่ครับ ส่วนอีกองค์นึงนะครับนี่ครับเป็น หลวงพ่อคล้ายวัดพนมรอกนะครับอยู่ในกุเดียวกันเลยนะครับ นี่มีทั้งพระปิดตาแล้วก็มีหลวงพ่อคล้ายนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดในสมัยนั้นนะครับ ก็มีหลวงพ่อคล้ายอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อคล้ายที่อยู่ในกุของวัดพนมรอกเลยนะครับ อยู่รวมกันกับหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ กุเดียวกันเลยนะครับเนื้อหาแท้ทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกเหมือนกันเลยนะครับ มีคราบเบ้าคราบดินเดิมๆนะครับ นี่ครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับกุแตกวัดพนมรอกนะครับ พระแท้นะครับ ทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ